ครับคุณผู้ชมครับเรื่องของมาตรการจากรัฐบาล ซึ่งถือว่าเป็นการช่วยปรับโครงสร้างหนี้
อ่า
ช่วยเหลือลูกหนี้นะครับให้มีการผ่อนปรนนะครับเป็นการช่วยเหลือจากกระทรวงการคลังครับมีเตรียมการขยายโครงการคุณสู้เราช่วยออกไปอีกนะครับเพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนเข้าร่วมมาตรการได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ
ครับ
นายเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังครับก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงการคลังตอนนี้อยู่ระหว่างหารือกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเพื่อขยายเงื่อนไขมาตรการคุณสู้เราช่วยโดยขยายคุณสมบัติลูกหนี้ของมาตรการจ่ายตรงคงทรัพย์นะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยที่ต้องค้างชำระเกิน สามสิบ วันขึ้นไปปรับเป็นค้างชำระแค่หนึ่งวันขึ้นไปเท่านั้นนะครับและเคยปรับโครงสร้างหนี้เพื่อเป็นการขยายโอกาสให้ประชาชนเข้าร่วมมาตรการได้มากยิ่งขึ้น ส่วนเงื่อนไขอื่นๆยังคงเดิมนะครับช่วยลูกหนี้สินเชื่อบ้านไม่เกินห้าล้านบาทสินเชื่อรถยนต์ไม่เกิน แปดแสน บาทสินเชื่อรถจักรยานยนต์ไม่เกิน ห้าหมื่น บาทและสินเชื่อ เอส เอ็ม อี ไม่เกิน ห้าล้านบาทครับโดยจะช่วยปรับโครงสร้างหนี้และลดค่างวดในปีที่หนึ่งเหลือร้อยละห้าสิบในปีที่สองเหลือร้อยละเจ็ดสิบครับและในปีที่สามเหลือร้อยละเก้าสิบและการพักภาระดอกเบี้ยให้เป็นระยะเวลาสามปีด้วยนะครับโดยค่างวดที่จ่ายเนี่ยก็จะนำไปตัดชำระเงินต้นทั้งหมดครับ
ส่วนดอกเบี้ยที่พักไว้ตลอด สาม ปีนะฮะจะยกเว้นตามเงื่อนไขนอกจากนี้ยังขยายภาระหนี้ของมาตรการจ่ายปิดจบจากเดิมที่ภาระหนี้เสียไม่เกิน ห้าพัน บาท ปรับเป็นหนี้เสียแบบไม่มีหลักประกัน ภาระหนี้ไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทต่อบัญชี และหนี้เสียแบบมีหลักประกัน ภาระหนี้ไม่เกิน สามหมื่น บาทต่อบัญชี โดยในมาตรการนี้ครับลูกหนี้ชำระหนี้ขั้นต่ำเพียงร้อยละสิบของยอดหนี้คงค้าง เพื่อปิดหนี้ได้ทันทีเนื่องจากมาตรการนี้รับความสนใจมากเป็นพิเศษครับ ต้องการแก้ปัญหาหนี้ให้ประชาชน ปัจจุบันมีเวลาโครงการถึงวันที่ สามสิบ มิถุนายน คือเดือนหน้าเนี่ยแหละครับ ก็จะมีการขยายระยะเวลาออกไปอีก คาดว่าทั้งหมดนี้จะสามารถเสนอให้คณะรัฐมนตรีอนุมัติเห็นชอบได้ภายในเดือนหน้าครับ